ตีบิน พี่ ตีบินไปไหนอะ
ตีน่าจะไปบินไปเชียงใหม่เปล่า
น่าจะบินกลับมาแล้ว
เอาเหรอ
เต้แวะมาหาผมบ้าง
เอ
บอกเลย
อ
ตอนนี้เต็มคาราเบล
ตอนนี้พี่มีโปรเจกต์อยู่
มาดูแผ่นผม
เป็นโปรเจกต์ เป็นโปรเจกต์ล้มละลาย
ยังไงพี่
โปรเจกต์ล้มละลายเสียเงินเยอะ
เออ
บอกเลย
พี่เผลอเข้าไปในกรุ๊ปกีตาร์มือสอง
โอ้โห ตายตายตาย
เดี๋ยวเอาไปอวดน้อง
เอามาเอามาเอาเอฟเฟกต์มาด้วยสิ
เออได้ได้ก็เดี๋ยวยกเครื่องใหม่คือเอฟเฟกต์อ่ะมันตอนนี้มันต่อกับคอมไม่ได้ไงมันเป็นเอฟเฟกต์ก้อนใช่ปะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวกำลังจะซื้อไอ้ตัวจำลองอ่ะจำลอง amp อ่ะมันจะทำให้เสียบเข้าพวกคอมพิวเตอร์ได้ไง
แม่มานี่เหรอ
อ่า
อ่า
แจ่มแจ่ม เฮ้ยเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว
เน็ตตุยสุดๆแม่สวัสดีครับ
โอ้ยคิดถึง
โอ้นึก
แม่สวัสดีครับ
คิดถึง
ว่าอยู่กับสาวที่ไหน
สวัสดีครับสวัสดี
แม่สวัสดีครับ
นึกว่าอยู่กับสาวสวยที่ไหนโธ่
ครับ อยู่กับสาวอยู่กับสาว
เอ
อันนี้อยู่ไหนกันน่ะตีอยู่ไหน
อ
พี่คอป
ตีเพิ่งถึงบ้านครับเพิ่งกลับมาจาก
ป่ะ
อ๋อแล้วพี่เต้อยู่ขอนแก่นเหรอ
เชียงใหม่ ครับ พี่เต้อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นครับแม่เดี๋ยวกำลังจะกลับแล้วครับแม่
อ๋อ
ขับรถหรือ เปล่าพี่เต้
ขับรถขับรถ
โอ้ขับ
เออ มีใครสงสัยไหมว่าตอนเนี้ย ลุงเขาเป็นไรอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ทำไม
เขาไม่มาสักทีเขาเป็นไรอ่ะ
ในสี่
มันได้สี่คน
ใช่
อ๋อได้สี่คนเหรออ๋อ
ให้พี่คิมมาปรากฏตัวในแชทก่อน
ไม่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีคิมมอนดูนะ
เออ
ยังไม่มีคิมมอนมาดู
ลุง
เออ
บอกให้ลุงตัวก่อน ถ้าลุงปรากฏตัวเดี๋ยวให้ลุงมาพูดคุยซะหน่อย
จริง
ตอนนี้พวกเราเหมือนแบบ back เหมือน mood and tone เป็นโทนสีของตัวเองจริงอะ คือไม่มาด้วยกันเลยอะ
แดง เหลืองม่วงแบล็ค เออ คนละโทนสีเลย ลุงมา
ลุง
ไหมถ้าลุงมาเดี๋ยวผมลงให้นางคุยก่อน
ลุงไม่มาแล้ว
ยังไม่มาเลย
ลุงยังบอกว่าไลฟ์ไหนอยู่เลย
ไลฟ์ไหน ในกลุ่มเหรอ
นึกว่าคอกลุ่มไลน์หรือเปล่า
เอ็นดู
เออ
ดีเจให้
อันนี้ใครเป็นตัวเปิดเนี่ย
อ๋อคุณบาสเขาแล้วผมก็มาแจมเขา
อ๋อ
เออแล้วผมก็มาแจมเขา
คุณบ้าเป็นตัวเปิด
ใช่ โค้ดบีมโอ้ยมีคนโค้ดบีม
เอา
ยัง
เลย
จริงนะ
อยู่เหรอ
พวกคุณ
โค้ชบีมเหรอ
มีแล้วนะ
คุยอะไรกันผมไม่ได้ยินเลย
ช่วง
ไม่ได้ยิน
คุณไม่
จริงเหรอ
อยู่กลางห้าง
หัดพกหูฟังไง
เสียงพี่มันดังหรือเปล่า
มา
เสียงพี่
เปิด
ผมอยู่
มันดังปะ
สุดยัง
กลางห้างไงผมเลยไม่ค่อยได้ยินเลย
อยู่ห้างไง ที่
ฟังปะ
ไม่ได้เอาออกมาดิ
อด
โอ้โหใครจะไปรู้ว่าอยู่ดีๆก็มีคนทักมาบอกว่าไลฟ์ตอนนี้ผมก็ตกใจดิ
โอ้ไม่เตรียมพร้อมไง
<laughs> เหมือนนัดกินข้าวอ่ะ
<laughs>
ณตอนเนี้ย
มืด ใครเอา
เดี๋ยวผมลองไปหามุมเงียบๆนิดนึง
พี่เต้
ผมเงียบ
ของพี่ดังปะเสียงดังปะหรือว่าได้อยู่
ผมสามารถเป็นไลฟ์ในส้วมได้ปะ
ๆได้
ได้เหรอ
ได้
ได้
ได้ดิ
จะมี
ได้
เสียงป๊อกแป๊กอะไรก็ได้หมดเลย
เมื่อ ถ้าคุณ
เตอร์ไม่ติดพี่ก็ไม่ติด
ไม่มีใค
โอเค
รติดอะไรอยู่แล้วพี่เต้
ครับผม
แผ่นเสียงไป
ใกล้ละใกล้ละ
ไกลแล้วเหรอ
ใกล้ละ เดี๋ยวอาจจะต้องไปปรึกษา ผู้รู้อีกนะ เดี๋ยวให้เซียนแผ่นเขา
ปรมาจารย์เซียนแผ่น
ช้อปปิ้ง
พานครับ
แล้วนี่
นี่มาเลย
เออ
ผมเข้ามาจริงด้วยนะส้วมเนี่ย
มาเลย มาได้
เสียงกล้องดี
เอาเสียง reverb
โหเสียงตอนนี้เหมือนใส่ reverb อะ
เลยใช่ปะ
อีกนิดก็
เตรียมมาเยอะเลย
อาบน้ำให้ฟังได้อะคุณเตอร์ <laughs> อาบน้ำโชว์
เออ
ว่างๆ บ้านลูก
ตอนนี้ใครจะบอกว่าพี่เต้แบบว่าดู bad สุดไม่ได้นะครับให้เกียรติหนวดเขาผมด้วยนะ
เฮ้ย
แค่ไว้หนวดเลยเหรอ
ช่วงนี้หนุ่มเป็นแบบหนุ่มเซอร์ เชื่อผมว่าในห้องน้ำไม่ work ว่ะเอาจริง
หนุ่มเซอร์หนุ่มเซอร์
หามุมอื่น อันนี้อยู่ห้า
โอ้ยแป๊บนึงนะ
งไหนเนี่ยคอปเตอร์
รูปโหลด
ผมอยู่เทอร์มินอลพระราม3ครับ
โอ้โห อย่างไกล ไม่เคยไปด้วย
อยู่แถวนี้แหละ อะไรนะ
ลุงมาเรียงอ่ะ
อันนี้
ลุงมา
อันนี้ไปทำงานเหรอหรือว่าอะไร
ผมไปทำงานมาครับแล้วก็แวะมากินข้าวแถว พอดีครอบครัวนัดเจอกันที่นี่
อ๋อไปกินข้าวแถวนั้นใช่ไหม
อืม เนี่ยแล้วลุงเคกลับมาวันไหน อีก2 วัน เหรอ
น่าจะพรุ่งนี้นะ น่าจะกลับพรุ่งนี้แล้วแหละ
ที่เรานัดกันไว้14นี่คือหลวมๆกันก่อนเนาะใช่ไหม หลวมๆหลวมๆไว้ก่อน
หลวมๆก่อน
พี่เต้
หรือ
เอ้า
โอ้โห
ว่าจะแน่นๆก็ไม่ติด
ไม่รู้ว่าอะไรแน่นเลยอะ
แน่นอยู่แล้ว โอ้ยเดี๋ยว
หรือว่าจะแน่นๆก็ไม่ติด
คอปขอร้องเถอะด้วยลูกมีคนบอก ทำไมอ่ะสไตล์อ่ะ ออกจะเท่ใช่ไหม
ก็เป็นนักกล้ามนักกล้ามอยู่ไหมเนี่ย
มีแต่คนคิดถึงนะครับผม
เดี๋ยวนี้คุณเขาก็เป็น นักกล้ามเหมือนเดิมไหมเนี่ย
รีบมา
คอปได้ยินไหม คุณคอปอะ
ใครเป็นนักกล้าม
นักกรา เขาเป็นนั
เดี๋ยวนี้นั่งมวยเลยเหรอ
กมวยแล้ว
หยิบแหละ
นักวิ่งด้วย
คือเตอร์นี่ไม่ได้ตอบแล้วนี่ที่หญิงนะไม่ได้ยินตอนนี้เตอร์ไม่ได้ยินอะไร
อ๋อ ช่วงนี้ผม ช่วงนี้ผม ต่อยมวยกับซ้อมวิ่งเพราะว่าเดี๋ยวผมมีไปวิ่งมินิมาราธอน
โอ้
ผมมีครูโรจน์เป็นไอดอล
ดีดี
เดี๋ยวพี่ไปเชียร์นะ เดี๋ยวพี่ส่งกำลังใจไปให้
ต้องมีวลีเด็ดด้วยนะ
ผมจะวิ่งอ่ะแล้วก็ถือกล้องแล้วก็ Good morning Thailand
<laughs>
ถ้าคุณโรจน์
ขอโทษครับ
ผมไม่เกี่ยวนะครับคุณโรด
ดูอยู่นะครับผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยว
รักคุโรเสมอ
Morning เหรอ Good afternoon ได้ไหม
ไม่น่า
อยากเห็นห้าหนุ่มร้องเพลงด้วยกันอีก
เนี่ยหรือว่าผมเดินไปซื้อหูฟังเลยดีกว่าจบจบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยใจ
เฮ้ยเธอใจเย็น
หา ตอนนี้หา
ไม่ต้องซื้อ
ดีก็ได้
มุมอยู่หามุมอยู่เลย แม่งดังทุกที่เลย
ไม่พี่บอกให้ไปลงจอดรถไง
อ๋อในรถในรถในรถ
เออ ลง
ที่จอดรถไง
อ๋อเอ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 อ
ที่จอดรถอะลงจอดรถอะ
ในรถดีกว่าในรถเปิดแอร์เย็น
ข้าวอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
ที่เขา
ๆเออ
มากินข้าวอยู่ไม่ใช่เหรอ
อิ่มอกอิ่มใจแล้ว
กินข้าวเรื่องเล็ก
คนเนี้ย
การ
เรื่องหิวข้าวเป็นเรื่องของเด็ก
แล้วลานจอดรถคือไกลมากนะ
จริง
เดี๋ยวพี่มาพี่ไปกินข้าวไปเลย
โอ้โห
พี่เต้ไปกินข้าว
เฮ้ยกินข้าวโชว์เลยกินข้าวโชว์เลย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
แล้วลุงอยู่ไหน
อะไรตอนเนี้ย
ลุงส่งเสียง อยากให้ลุงแบบส่งเสียง
ผมลงให้เนี่ยคุณลุงยังไม่มาเนี่ย ยังไม่อยู่
ไม่แต่ลุงมาหรือยังลุงอยู่ในแชทหรือยัง
ยังไม่อยู่
เอ้ยไม่ใช่อยู่ในไลฟ์หรือยัง
มันดูยัง
ฮะ
ไง
จิ้มจิ้มตรงเล
มันดูยังไงอ่ะ
ขคนดูอะข้างบนเห็นปะตรงเนี้ยไอ้ตรงแล้วจิ้มดู
อ่า
จึ๊บแล้วมันก็จะดูว่ามีใครเข้ามาดูแล้วบ้าง
แล้วเราก็ต้องถ่าย
ใช่แต่ว่า
ไม่นะถ้า
ดูเหรอว่ามีใคร
ถ้าคนที่เราฟอร์มัน
คนที่เราฟ
บ้างอ่ะ
อยู่แรกๆอยู่แล้ว
อร์มันจะขึ้นต้นๆเลยนะ
ใช่
แต่ว่าพี่คิมยังไม่
อ๋อ
อ๋อพอดีไม่ได้ พี่ไม่รู้เพราะพี่ไม่ได้ฟอร์กิมมา
ไม่ได้บล็อกเนาะ
อันฟอร์ไปนานแล้วอ่ะ
แปลก
อันพอไปสักพักแล้ว พอดีไม่ค่อยได้คุยกันหลังๆใครไม่ค่อยได้คุยก็อันฟอร์
เศร้าอะ
พี่คิมเขายังมีไอจีอยู่หรือเปล่า
หรือว่าเขาไปเล่น แอปใหม่ไปแล้วเขาไปเล่นแอปใหม่แล้วมั้ง
มีอยู่ เขามีหนุ่มเห็นหลังๆเขาเล่นแต่แอคลุมนะ
<laughs> ไหนวันนี้ คิมไม่มา
ไอ้คิมน่าจะติดนะพี่ว่าน่าจะได้อะไรสักอย่างอยู่อะ
ไม่ได้ ติดนะติดเกมอ่ะ
เล่น เกมอยู่
เออพี่ว่าน่าจะติดไม่ติดเกมก็อะไรสักอย่างอยู่
เตะบอล
ไม่งั้นเขาไม่พลาดเดี๋ยวแล้ว
เออ
คิมเขาไม่มาลงเป็นเพื่อนเลย
เอาจริง <laughs> ไม่มาลงเหมือนเพื่อน
อ่ะ มีอะไรที่
ไม่
ไม่มาลงเป็นเพื่อนเลย
เสียง พอได้อยู่ปะ
ได้ ได้อยู่
เออ
ได้
เห็นบอกคิมหลังๆเขาไม่ได้ลงไอจีเองแล้วเนี่ย
ใครลงให้อะบอทเหรอ
เขาไม่
บอด
รู้จะแอค
เขาบอกให้บอกลงให้
เขา
แซวนะทุกคนเดี๋ยวเขาโดนคิดจริงนะเนี่ยผมพูดเล่นนะครับแซวเพื่อนเฉย
ไม่ทันแล้ว
แต่ว่า
ๆจะบอกว่าเป็นพี่ชายก็ละอาย
อ่ะ
ใครไม่มาโดนนินทา
เขา
เผาพี่คิดเลย
เออ
เปิดเลย
นี่ทุกวันนี้จริงๆจริงๆติดธุระนะแต่ออกไม่ได้เพราะกลัวโดนนินทา
จริง ใครออก โดนอ่ะ
ใครออกโดนเอางี้ไหมผมออกให้ก่อนไหม
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่คิมอยู่ไหนเนี่ยลองแท็กอะไรในกลุ่มสิลองแท็กนางไปในกลุ่มสิ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไป
ต้องตามใน Discord ปะ
เออต้องไป ตามใน Discord ป่ะ ตามในกลุ่มได้ แล้วพี่คอปกินอิ่มแล้วเหรอ
อะไรนะ
กิน
ใช่เพิ่งกินเสร็จเลย
ข้าวอิ่มแล้วเหรอ
กินไปสองคำพี่ว่า
อ๋อ
อ๋อเพิ่งเสร็จอ๋อโอเคพอดีเลย
ก็
พอดี เลย
ทักมาซะตกใจเลยแล้วก็แบบตอนนี้เลยเหรอ
อืม นาว
คอปเตอร์ไม่ใช่ฟิลเตอร์นะ
คอปเตอร์ไม่ใช่ฟิลเตอร์บอกเดี๋ยวหนวดหายค่ะ
เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวดูนะผมใส่ฟิลเตอร์หนวดก็ยังอยู่แล้วกัน
<laughs>
ไหนไหน โกนแล้วไม่ใช่เหรอคอมเตอร์โกนแล้วไม่ใช่เหรอ
ไหนลองนี้ลอง
โกนอะไรล่ะเนี่ยดูดิ
โอ้โหแน่นแน่น
หัวอะไรเยอะขนาดนั้นนะ
เออ เฮ้ย โอ้ย ว่า
โหเตอร์ คอปเตอร์ใส่แล้วแบบพี่ดูหมองเลยอ่ะ
โอ้ยพี่เต้ทำอะไร <laughs> แก้มแดง ไม่หรือว่าเราต้องแท็กไปในไฮไฟวะพี่
แท็กละ
อะไรวะเนี่ย
พี่ว่า MSN เลยก็ได้นะถ้าอย่างนั้นอะ
ไฮไฟไฮ ไฟ
คอปเตอร์น่าจะรอ ดูความเดินลานจอดรถว่า
มันเป็นแบบเป็น feel แบบวัยรุ่น Gen Z เด็ก
อะไรอยู่ลานจอดรถนะ
taste ดี คือยืนคุยกับเพื่อนแบบในลานจอดรถ
เออ เออโคตรเฟี้ยว
แอคแอค
แอคแอคหน่อย
ก็ยืน
โอ้โห เฟี้ยวเงาะ
แป๊บนึง
แอคใน
สุด
ดูมา
มือถือแท่งนิโคติน
ผม มีคนหนึ่งที่มาแล้วแล้ว
ๆพอเอกยังอ
ไม่ออกไปไหนเลยก็คือพ่อ
ใช่
ยู่
เอกนะ
เออ
พ่อเอกเขายังอยู่ยืนหยัดตลอดนะ
ลองเรียก
พอกลัวโดนนินทา
พ่อเอกมาลุมไหมเรียกพ่อเอกมาลุมไหมเดี๋ยวลงให้ก่อนเออ
เดี๋ยวพ่อเอกวัน
เฮ้ย
เขาได้เปล่า
ให้ทายว่าเขินคนแบบเวลาคนเดินผ่าน ให้ทายว่าเขินคนแบบเวลาคนเดินผ่าน
เอาแล้วพี่ตีไป
เขินอยู่เนี่ย
ฮะเขินอยู่
เขิน
เมเตอร์พี่ก็เขินเป็นเพื่อนตอนเนี้ย พี่นั่งอยู่ตรงที่ลูกค้ามองอยู่ เขาเรียกว่าไม่แคร์สื่อไม่แคร์สื่อ
ไม่แคร์ สื่อว่ะ
เออ
เอ้า
ลุงอ่ะลุงเอ้ย
ไม่
นี่
โอ้ย
โหพ่อมา
เฮ้ย
พ่อมาจริง
เอ้ยแล้วใครหายไปเนี่ย พี
ยังไงพ่อ่
ตีหาย
พี่ตีแกออก
ตี
ออกไปทำไม
ให้
ตีแกออกให้ไง
แต่ยังอยู่นะ
สบายดีไหมเนี่ยสามคน
เดี๋ยวค่อยเรียกกลับมา ดี
เออ
ดีพ่อเพิ่งเจอกันเอง
สบายดีจัดๆเลยครับ
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้เจอพี่เต้เนี่ยพี่เต้เนี่ยไม่ได้เจอนานเลย ไม่ได้เจอพี่เต้
เอ
หายป่วยพี่คอ
อ หายป่วยครับ
ก็เพิ่งเจอตอน ที่ไปเจอกับบาสใช่ไหมที่งานเจอแม่ด้วย
ใช่ ใช่ ตอนที่บายไปแคส
เออ ตีพิมพ์มาว่าอะไรอ่ะ
ป๋า พี่ตีกลับมาเร็ว
ป๋า
สาสา
แล้ว
ปาสาสา
ป๋า
อ๋อคิดถึงปาสา
พี่ตีกลับมาแล้ว
ทำไมต้องปาสา
พ่อทำ
โอ้
เนี่ยมีคนบอกเป็น member คนที่หกอ่ะ
ย นี่มันวันวานนะเนี่ยรวมแก๊งนะเนี่ย
ต้อง พวกเราต้องรวมแก๊งรวมกลุ่มกันหน่อยมึงนี่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะใช่ไหม
จริงจริงจริง
14พ่อ
เออ
14เหรอน่าจะว่างน่าจะว่าง
14พ่อว่างไหมล่ะ
ไป
ไม่ต้องว่างแล้วแหละ
เจอ
14 14 พ่อเทียคิวมาเจอกัน
เออ แต่ตอนนี้อยากรู้ว่า แต่ตอนนี้
เออ
แม่คิมว่างไหม
พี่คิมอยู่ไหนอะตอนนี้
พี่คิมไปไหนอ่ะ
ทุกคนอยากเห็นหน้าคิมไหมตอนนี้
พี่คิมไปไหนอ่ะ
เออ
14เจอกัน
ต้อง โทรตาม
คือถ้าคิม เขาไม่ยุ่งมากเนี่ยเขาไม่พลาดอะไรแบบนี้หรอก
จะทำอะไร
พี่ตีกลับมาเร็ว
เออ
พี่ป๊อปต้องโทรตาม
ทักทายกัน เอา ทักทายกัน เอาพี่ตีกลับมาไงอ่ะ
แบตผมเหลือ10%แล้วนะ
โอ้โห
เอาพี่ตีกลับมา
อ่ะ
เอา
อ่ะ เอากลับมาไงอ่ะ
เอา กลับมาผมเอากลับมาเอง
คิมมอนเหนือหาย
ที่มอน หนึ่งหายไปไหน มันต้องโทรตามมา
เดี๋ยวมาซิ มาแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวด้วยนะ
จะหลับ ไหมวะพี่คิมน่าจะติดเกมมากกว่า เล่นเกม
จริง
เอาทำไมพ่อเต้ หัวหมุนกันนะ
เพราะเต้น่าจะออกไป
ไปตาม
ต่อ
ไม่เงยผมรู้สึกเหมือนคนขี้เก๊กมากเลยตอนนี้แบบเก๊กอยู่กลางลานจอดรถอะ
ตาม
คอปเตอร์เราต้องไปเล่นอะไรนะปืนเลเซอร์กันที่เมนชั่นเซเว่น
ได้นะ
ไปเล่นไหมล่ะ จริงๆถ้าวัน
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ก็คือกินข้าว
แต่ว่าถ้าไปเล่นก่อนอะหาที่อาบน้ำให้ด้วยนะ เออได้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 
ก็มาอาบห้องผมก็ได้
ได้
เฮ้ยชวนกันไปอาบน้ำนี่อะไรอ่ะ
ไม่ ก็ไป
อ๋อผมเมื่อกี้ไม่ได้ฟังไปโทรหาลุงอยู่
ไปไหมพี่เต้ก่อน
ไปไหนอะ
14วันที่14ก่อนที่เราจะไป
ดิงแดงดรัง
ดริงแรงรังกัน
ไปไหนไปไหน
ก็ไปไอที่มันเป็นยิงปืนเลเซอร์อ่ะไม่กัน
อ๋อ
พี่
เอาไปปะ
พี่เดินสองทีพี่หอบพี่ตีไม่ไหวอะ
ไหวไหม
พี่ มันอ๋อบาสมันมีบอร์ดเกมมันมีบอร์ดเกมด้านนอกอยู่
เนี่ยเขารู้ใจ
บอร์ดเกมบอร์ดเกมบอร์ดเกมสนุกกว่า
มีบอท ด้วยใช่มีบอท
อ่า
ได้หมดอ่ะไปไหมล่ะไป
เดี๋ยวพี่ปรึกษากับลุงก่อนแล้วกัน
ได้แล้วลุงตอบไหมอ่ะ
ลุงตัดสายว่ะ
แต่สายซะด้วย
ก็สาย
เราเล่นไม่ได้ตัดสายแต่ว่าโทรไปไม่รับ
อ๋อ
สายกาด
เออ รายการจริงๆ
น่าจะติด เกมจริงช่วงนี้
นะ เล่นเกม อยู่ก็
บ้าเขาจะติดเกมขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยมันก็มีช่วงอยู่
ติดเกม
เว้ยมาครบคันนี้ลงแรงเลยไหมล่ะเอาวี
ลุง
เฮ้ย
เอาปะล่ะ
ลงแรงไหมล่ะ
ไอ้พี่เล่นเกมได้นะ
อ๋อ
ผมจะ stream
stream ได้ใช่ไหม
เอ้ยจริงๆมัน stream
ก็บาสก็ stream
บาร์ stream ได้ปะ
ไปแล้ว
ผม stream
บาส stream อยู่
ทุกวัน stream ไปแล้วเราก็กดเล่นด้วยกันเนี่ย
เกมอะไร
ใช่แล้ว
อ่ะเล่นเกมอะไรอ่ะ
เราก็คุยกันใน
ใช่
Discord ไง
มี Discord อะ
เกมอะไรอ่ะ
LV
เอาวีก็ได้
เอาวีก็ได้นะถ้าเอาวีอ่ะ
ยิงปืนก็ได้อะไรก็ได้ยิงผีก็ได้
คอมเตอร์โชว์อะไร
ไม่รู้ ไม่รู้
ทำอะไร แกจะ จริงๆนัดเล่นเกมกันเอา
เออ เอาไว้นะเล่นเกม
ห้าคน
วันไหนดี
ผม stream อยู่แล้ว
ครบเลยครบตำแหน่งเลย
ครบจริง
วันไหนก็ทักมาดึก
ใครเป็นป่า
ผมเป็นป่าได้
ช่วงไม่เจอบาสนานบาสตาสวยนะ
ตาเป็นพระจันทร์กับดาวเลย
ๆตาเป็นดาว
อะไร วิ่งวิ่งเลยอ่ะ พี่เต้เล่นอะไร
แต่ว่าหลังๆเนี่ยอะไรนะ
พี่เต้เล่นอะไร mage เหรอ
เล่น mage กับป่าได้
พี่ตีอะพี่ตีเล่นอะไรบ้างเดี๋ยวนี้
เล่นได้หมดก็คือ carry ได้ offlane ได้แล้วก็ป่าได้
ตีเล่น offlane
mage ก็ได้
หรือ offlane เลย
ผมโดน
แต่จริงๆผมเป็นแต่ว่าพี่คิม
แต่ผมเสนอให้
ผมเล่นได้ทุกเลนผมเล่นได้ทุกเลน
คิมอนโลมิง
ผมเล่นได้หมดเหมือนกันผมชิล และ
จัดไป
มากไงเรายังพอเล่นได้ นัดกันแบบวันไหนว่างอ่ะว่างก็ลงกลุ่มมาเลย
เออ
อยากเล่นเกมเดี๋ยวผม stream เอง
วันไหน
เขาก็ stream ได้
ว่างก็ทักลงกลุ่มเลยแล้วเดี๋ยวเข้าเกม
อ่า
ใช่พี่ ไอ้ลุงก็ สักพักเกม
เรามาทายกันไหม
ฮะ
ว่าที่ลุงไม่รับสายอะลุงไปทำอะไร
ติดเกม
วันนี้วันอะไร
แกบอกเฮ้ยเวลานี้เขาไม่เล่นมั้ง
เออ วัน พฤหัส
วันนี้วันพฤหัส
ติดเกม
ติด
ผมว่าติดเกม
ติดตีเปล่า
โอ้ ถ้านึกถึง 3R ปกติเราผม stream ในช่อง Twitch ครับ พี่คอปแบบพี่คอป
ผม stream ใน TikTok
stream ใน
โอ้
จริงไหมเนี่ยเกม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ TikTok เขาแบบมีไลฟ์ขายของอะไรอย่างนี้ได้ด้วยปะใช่ไหม
ใช่ผม stream ใน TikTok เวลาผมเล่นเกมนะปกติ
ใช่ใช่ใช่
หรอ
ใช่ใช่
จริงเหรอก็ยิงเข้าติ๊กเลยเหรอ
เออม
ไม่เจ๋
เออั
นต่อกล้องต่ออะไรได้แบบเหมือนแบบ
งว่า
stream ใน Twitch ในอะไรอย่างงี้เลย
แล้วแอปเดิมปะ
จะใช้ OBS ก็ได้หรือว่ามันตอนนี้มันมีของ TikTok ออกมาเลย
อืม
ใช่ใช่
โอ้ จริงเหรอทุกวันนี้
เออ
ใช้แลบอยู่ แลบ แต่
สามารถเหมือนกัน
อันนั้นสามารถปะ
ดีดีดีเอ้ยพี่อาร์ตมาว่ะพี่อาร์ตสวัสดีพี่
โอ้ดีนะดีนะ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่อันไหนไหม
สวัสดีครับ คุณอาร์ตไงเขาเป็น pro player
โอเคเยอร์
pro player
ไหนไหน
เออ
เฮ้ยลุงมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมลงไว้ก่อน
ไม่เมื่อกี้พี่ตีลงไปแล้วต้องเป็นคนอื่นนะเดี๋ยวผมลง เดี๋ยวผมจะอยู่ในแชท
ไม่ได้ ไม่ได้กินครอบกินครอบ
ไอ้เดี๋ยวผมออกให้เดี๋ยวผมลงให้เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมานั่งไปละ
ไปละ
ไปกันหมด
ไหนอะ
พี่เต้
ไหนอะไรอะไหนอะไหนอะไรอะ
ไห
ลุงอะ
นอะลุงอะ
นี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เฮ้ย
โอ้
เลยกู
ลุง ลุงไปไหนมา
มึง ตื่น
ดู
เฮ้ยนี่คือต้องไปแต่งหน้าเลยเหรอ นี่คือต้องไปแต่งหน้าเลยเหรอโอ้โหแบบ
ดิลุงใส่ฟิลเตอร์ดิลุงใส่ฟิลเตอร์ได้
ฮะ
ใส่ฟิลเตอร์หน่อย
ใส่ฟิลเตอร์ซะหน่อยลุง
เออ นี่คือหายไปนี่คือไปแต่งหน้าเหรอ
แต่งหน้าเฮียเพิ่งตื่น
โอ้โห เดี๋ยว
หิมะ
เพิ่งตื่นตอนสองทุ่มเนี่ยนะสองทุ่มเนี่ยนะแล้วจะหลับกี่โมงอ่ะ
ตก เอ้ย
เออ
เออ
เกาหลี
โอ้เมื่อ
นี่
เฮ้ยเกาหลี
ใส่ทารองพื้น
กี้เปิดมาเป็นลุงเลย
ทารองพื้นแล้วขาวขึ้นเยอะเลย
เอ๊ะ
เอออันนี้เขาได้
ตาม่วง
อุ้ยอะไรอะ หาหมู
บอกแล้วอย่านอนเวลานี้
อ้าวแล้วคอ ปเตอร์ไปไหนแล้วอ่ะ
ค้ำตาค้ำหมดเลย
ต้องสลับกันเหรอ
มันได้สี่ใช่
สลับ
ฮะ
เออเขาลงให้นี่
เขาลงให้คู่จิ้นเขาเนี่ย
เฮ้ย
เออเดี๋ยวพี่ตีจะลงให้
พี่ตีจะลงเหรอ
เดี๋ยวสลับคอปเตอร์ได้ไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวสลับผมก็ได้เดี๋ยวผมเริ่มเขินแล้ว
เฮ้ย มึงไปใครอยู่เต้ดาวิดกำลังคุย
เฮ้ยไม่ได้
อยู่
คุณเคต้องเป็นลูกขุนกับคุณคิม
วะ
โอ้โหผมอยู่มาตั้งแต่บ่ายสามแล้วเนี่ย
นี่คุณเป็นคนปลุกแต่ผมเห็น missed call ผมก็เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ก่อนอื่นอ่ะลุงเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อน
นี่รู้สึก เท่ดีมันม่วงดิ
มองว่า
เห็นคุณแล้วผมรู้สึกอดนอนเลยครับไม่รู้ คือ อาจจะเกิดจากนอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
ตี ไปแล้วไปไหนอะ
พักผ่อน เปลี่ยนคุณคอปเข้ามาไง
นี่นั่งต่อคิวอย่างเงี้ยเหรอ
คุณตี
เฮ้ยคุณคิมมอนคุณเข้ามาแล้วเรตติ้งดีอ่ะ
เออ
ฮะ
จริง
คุณเข้ามาแล้วเรตติ้งดีนะ
เยอะอยู่แล้ว
โดนดึงอ่ะ
สงสัยต้องใส่ฟิลเตอร์ตาม่วงบ้างดีกว่า เออ
เอ็นดู ว่าพี่ตีน่ารักอ่ะไปทำ
ทำไม
นะ อ่า
สรุปเตอร์มาไลฟ์อยู่ไหนเนี่ย
ใช่พี่
ลงจอดรถเหรอ
ผมนั่ง act art จัดเลยตอนเนี้ย
แล้วทำไม ทำไมต้องมาไลฟ์จอดรถเนี่ย
จริงเหรอ
ผมอยู่กลางห้างพี่ในห้างแม่งไม่ได้ยินอะไรเลย
อ๋อ
ลงวันที่ 14วันที่14เราเจอกันไหมเน
เออ
ที่คือี่อะไรวะ
ย
โอ้โหเขานัดเจอกันเนี่ย
ที่เรา
สี่เนี่ย
สี่
เจอกัน
อ๋อผม
คือ
คนแรกเลยนี่
เนี่ย
เออ
มาไหมอ่ะ
เออไม่เขาจะไปยิงปืนเลเซอร์กัน
คือเลเซอร์
กูจะถามว่ามึงจะไปนั่งร้านชากูไหม
ขึ้นเหรอ
ไปนั่งรอเด็กๆเล่น
ผมไป เต้ผมเลือกแล้วถ้างั้นอ่ะ
เลเซอร์
ยิงเลเซอร์
ฮะ
อะไรนะเรื่องอะไร
นั่งผมนั่งกินเก๊กฮวยป่ะ
มันมี ห้าออก ไปปะล่ะเรา
ก็ไปเล่นกันเลย
ค่อยไปต่อกัน อะไรอ่ะเขาลิปซิงอะไรอ่ะ
นอกจากตาม่วงแล้วพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย
เน็ตไม่ดีเหรอ
เสียงไม่เข้าเมื่อกี้ แม่เราก็นัดกันก่อน มันมีบอร์ด
อ๋อเออว่ะ
เกมลุงมันมีบอร์ดเกม
ฮะ
บอร์ดเกมไหมลุง
มีกิจกรรมอะไรที่มันนั่งไหม
บอร์ดเกม
ไม่ค่อยถนัดยืนเท่าไหร่
แล้วบอกเก
บอร์ดเก
มได้
ม
เกมก็ได้
ได้มัน
บอกเกมมี
เดียวกันจบครบที่เดียวเลย
เกมขายไหม บอกเลยมีเก๊กฮวยขายไหม
ฮะ มี
ได้
เข้าถึงด้วย
เฮ้ย
จัดไป
ทุกคน ทุกคนถ้าผมหลุดไปคือแบตผมหมดแบบเรียบร้อย100%นะ
เธออยากจะ
เออ
จริงเหรอ
ใครจะรู้ว่าจะไลฟ์ตอน
คุณไม่ save ไปล่ะ
ไม่เก็บไว้
นี้
ไม่ใช่
เก็บแบตไว้เฉินเถอะเอาตีมาแทนก็ได้
คุณ
เออเดี๋ยว
เก็บมา
อีกสอง
เดี๋ยวหาแม่ไม่เจอใช่ไหม
อีกสองนาทีอีกสองนาทีผมจะไปแล้วเพราะว่ามันบอกว่าผมอยู่ได้อีก2
อ่ะแล้วจะโทรหาแม่ไงอ่ะก็
นาที
อ่ะแล้วถ้ามันดับแล้วโทรหาแม่ไง
มันยังพอได้อยู่พี่ ผมจะเหลือ1%ไว้สำหรับโทรหาแม่
อ๋อโอเค
ผมว่ามันทุ่มสร้างจริงถ้าวันดีๆก็ได้นะคือจริงก็จะเดี๋ยวตีก็เจอกันแล้วมึงจะรีบคิดถึงกันทำไมวะ ฮะ
พี่เต้ต้องไปทำงานแล้วป่ะ
เออแค่ย้ายได้ให้คอป
ใช่
เตอร์เก็บแบต
แยกย้ายก็ได้
พี่เต้เป็นเจ้านายตัวเองพี่เต้เป็นเจ้านายตัวเองไม่มีใครว่าพี่เต้
แยกย้ายแยกย้าย แยกย้ายแยกย้าย โอ้ยตอนเนี้ย น้องน้องมองตาขวางแล้วเนี่ย
เต้
ได้
แย่งที่ลูกค้า
พักไม่ดีเลยชีวิตมึงอยู่ร้านเหล้าเยอะเกินไปนะเว้ยเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีของสังคม
ผมจะ ไปทำงาน
เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกลับแล้ว
กลับไปกรุงเทพเหรอ
เฮ้ยพี่ตีขึ้นมาแทนผมนะเดี๋ยวผมออกแล้ว
ฮะ กลับไปกินลุงกิมหมูกระทะ
ทุกคนครับ
เอ้ย
เดี๋ยวผมลาไปก่อน
ไปกินลุงกิมกระทะเลย
แบตจะตุยแล้วครับ
ไม่ อันที่
ถ้าถึงบ้านแล้วยังไลฟ์กันอยู่เดี๋ยวจะกลับมาจอยใหม่
โอเค บ๊ายบาย
เดี๋ยวบอกคนดูว่า14อ่ะเดี๋ยวไลฟ์แบบตัวจริงเลยพร้อมกันกล้องเดียว
เอ้าเดี๋ยวผมก็ ไลฟ์แบบ
ไม่
อ่ะแล้วนี่อันนี้ตัวปลอมหรืออะไร
เจอกันตรงๆเลย
ร่างโคลนเหรอ
มึงดู
อันนี้ใช้ AI เหรอ
บ่อยเหรอ AI อ่ะ
ไม่ เดี๋ยวเรานัดกันแบบนี้อีกทีก็ได้แต่ว่านัดกันแบบเตรียมก็ได้แหละนัดล่วงหน้า
ได้
เตรียมก่อนเตรียม
อันนี้มันไม่ทันตั้งตัว
ใดๆนะครับผมก็ถ้าเกิดมีลูกค้านะผมแวะเวียนมาดูไลฟ์นี้นะครับก็วันที่14นี้จะไลฟ์พร้อมกัน5คนก็เข้าได้นะครับ
กลาง
เดี๋ยวมาไปไป ไปแล้ว
บ๊ายบายพี่
บ๊ายบายบ๊ายบายเดินทางดีๆกลับดีๆบ๊ายบาย
เจอกัน
ไป ใช่สองทุ่ม
ลุงเล่นเกมเหรอ
อ่าโอเค
ได้พี่เต้บาย
อันนี้
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน เจอกันอาทิตย์หน้าทุกคน
ไลฟ์บาสเหรอ
แยกย้ายแยกย้ายละ
เฮ้ยบาส
ไลฟ์ ผม
ไลน์บาร์ไลน์บาร์
ด้วยยินดีด้วยอยู่ค่ายไอ้นี่ใช่ไหมซูชิอะไรใช่ไหม
โอเค
เหรอ
วาบีซาบี
เออยินดี ชาย เดี๋ยวรอ นะจะได้เป็น
ได้
บ๊ายบาย
พี่เต้
อะไรนะ
ได้แล้ว
เฮ้ย
พี่เต้ไม่ไปสักที
ไอ้เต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 ้
กดไม่ได้กดไม่ติด
เนี่ย
ไล่ออก
ไอ้
อะไรอะไร
บาสมันจะกลับไปเป็นนอนแล้วมันไม่เป็นชาวล็อกแล้วมันเล่นซีรีส์เป็นเด็กน้อยอีกแล้ว
ฮะ
เออ
อะไร อะไรเอ้ยดีแล้วดีแล้ว
อาร์ตบนเวทีก็เป็นตัวตนไง
ชาวล็อกอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ cover ของพี่นะ
เอ้ามึง เป็นชาวล็อกด้วยเหรอกูนึกว่ามึงเป็นชาวสวนนะฮะดูดิข้างหลังอ่ะ
ทำไมวะร้านมีต้นไม้ต้อง
อ่ะเหรอโทษโทษ
เล่นล็อกไม่ได้เหรอ
ต้นไม้มันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอเค ไอ้บาสเจอกันนะพี่เล่น
ไปละบ๊ายบาย
ได้พี่
เกมก่อน
ได้ล
ได้เลยพี่เคยุโคเบน
งเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นเกมแล้วเหมือนกัน เจ
ทำไมมึงเรียกพี่
อกันครับลุงบ๊ายบาย
เต้มึงเรียกกูลุงวะฮะ เอาไปไปสวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากดูแลบาสด้วยนะครับ
มันติดไปแล้วไง บ๊ายบาย โอเคทุกคน นี่ ให้ดู งานศิลป
<laughs>